ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เหลือจะเชื่อ นี่หรือนักเตะที่เคยมีค่าตัวแพง ตอนนี้แทบไม่มีราคา วงการฟุตบอล นักเตะทุกคนถูกตีมูลค่าเป็นราคาค่าตัวครับ มีเว็บไซต์ที่ทำข้อมูลตรงนี้กันจริงจัง ใครเก่ง มีข่าวเยอะเป็นที่ต้องการ ก็จะถูกประเมินค่าตัวไว้สูง แต่โลกของเราไม่มีอะไรแน่นอนครับ วันหนึ่งคุณเคยเก่ง ใครๆก็รุมแย่งตัว แต่วันหนึ่งปัจจัยรอบตัวเปลี่ยนไป วันนี้ค่าตัวของคุณอาจจะหดลดจากเดิมเป็น สิบ เท่า หรือบางคนเหลือศูนย์เลยก็มี วันนี้ครับเราจะพาไปดูความเป็นจริงเหล่านี้กัน อย่าลืมนะครับ อยากได้เสื้อตัวเทพ หลังสงกรานต์สั่งกันเข้ามาได้เลยที่ inbox ตัวเทพฟุตบอล ขายแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เริ่มที่คนแรกเลยนะครับซามูเอล อุมติตีดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่กับเลเช่ในอิตาลี ก่อนหน้านี้ครับเขาย้ายจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโร และทำผลงานแบบไม่ขี้เหร่นะครับ โชว์ฟอร์มได้แบบมีอนาคต เขาต่อสัญญากับทีมไปตอนปี สองพันสิบแปด โดยที่มีค่าฉีกสัญญาถึง ห้าร้อย ล้านยูโร นั่นทำให้เขาเคยถูกประเมินค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร แต่แล้วก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้กลับมาสู่ฟอร์มเดิมไม่ได้เลย สุดท้ายบาร์ซ่าก็แทบจะแบกค่าเหนื่อยไม่ไหว ต้องปล่อยตัวให้กับทีมอื่นยืม ล่าสุดค่าตัวของเขานะครับประเมินอยู่ที่แค่ สี่ ล้านยูโรเท่านั้นครับ คนที่สองครับอเล็กซิส ซานเชส อดีตตัวเทพของบาร์ซ่าและอาร์เซนอล ปัจจุบันเนี่ยอายุ สามสิบสี่ ปี ในช่วงพีคๆเนี่ยเขาคือตัวตึงคนหนึ่งของวงการฟุตบอลเลยครับ ความเร็ว ความทะลุทะลวง ความสามารถในการยิง หาตัวจับยาก เขาทำได้ดีกับบาร์เซโลนาสร้างความตกตะลึงด้วยการย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลในปี สองพันสิบสี่ ด้วยราคา สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ฤดูกาลที่พีคที่สุดกับปืนใหญ่เขายิงไปถึง สามสิบ ลูก เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองสมัย และตอนกำลังขึ้นสุดนั้นเขาถูกประเมินราคาค่าตัวถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร แต่ตอนนั้นเขากำลังจะหมดสัญญา หากทีมไม่ขายเขาก็ย้ายฟรี สุดท้ายเขาย้ายไปอยู่กับคู่แข่งอย่างแมนยูไนเต็ดด้วยการสลับตัวกับเฮนริก มคิตายาน แต่ผลงานก็ย่ำแย่ ขุดไม่ขึ้น โดนปล่อยยืมไปอยู่อินเตอร์มิลานก็ไม่ไหว แมนยูถึงขั้นยอมปล่อยให้กับอินเตอร์ฟรีๆในภายหลังครับ จนตอนนี้ย้ายไปอยู่กับมาร์เซย์ในฝรั่งเศสก็พอจะกระตุ้นฟอร์มกลับมาได้บ้างครับ และตอนนี้ค่าตัวประเมินล่าสุดอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านยูโร คนที่สามครับ ปีแอร์ เมริก โอบาเมยอง กองหน้าของเชลซี ที่ตอนนี้เนี่ยคนแทบจะลืมกันไปแล้วนะครับ ได้เห็นเขาลงมาเป็นสำรองอยู่บ้าง ซีซั่นนี้เขายิงไปได้แค่ สาม ลูกเท่านั้นครับ เขาย้ายจากแซงเอเตียนมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ในปี สองพันสิบสาม มีความเร็ว ความแข็งแกร่ง และทำประตูได้ดี มีพิษสงรอบตัว ช่วงพีคๆเนี่ยเขายิงซีซั่นละ สี่สิบ ลูกเลยทีเดียวครับ เขาย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว ห้าสิบหก ล้านปอนด์ และช่วงเวลานั้นเองครับที่เขามีค่าตัวประเมินสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร แต่ช่วงหลังมีปัญหาเรื่องพฤติกรรม ความเป็นมืออาชีพต่างๆ จนไปทีมไหนเนี่ยก็ถีบส่งออกมาทั้งอาร์เซนอล บาร์ซ่า จนตอนนี้มาอยู่กับเชลซี และมีค่าตัวประเมินแค่ เจ็ด ล้านยูโรเท่านั้น คนที่ สี่ ครับ อิสโก้ เขาคือจอมเทคนิค playmaker ที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยม คือตัวหลักของทีมชาติสเปน เขาโด่งดังขึ้นมากับการเล่นให้กับมาลาก้า สมัยเป็นดาวรุ่ง คว้ารางวัลโกลเด้นบอยปี สองพันสิบสอง จนเรอัลมาดริดเนี่ยอยากได้ตัวมาร่วมทีม ที่จริงครับก็ไม่ใช่แค่มาดริดครับ แต่มีอีกหลายทีมที่พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา สามสิบ ล้านยูโรเพื่อดึงเขามา และอิสโก้ก็เลือกมาดริดตามความฝันของตัวเอง เมื่อเขาเข้ามาครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์ลีก สาม สมัย บอลถ้วย หนึ่ง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้า สมัย หลายปีกับราชันชุดขาวก็เป็นตัวหลักของทีม ช่วงพีคเนี่ยเขาถูกประเมินค่าตัวไว้ถึง เก้าสิบ ล้านยูโรเลยนะครับ แต่ช่วงหลังโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน ซีซั่นนี้เขาย้ายไปอยู่กับเซบีย่าแต่ผลงานก็ไม่ดี มีอาการบาดเจ็บกลางฤดูกาลก็จะย้ายไปอยู่กับโอนิโอนเบอร์ลิน แต่ก็ตกไปครับเพราะไม่ผ่านการตรวจร่างกาย จนล่าสุดวัยแค่ สามสิบ ปี แต่ก็ไม่มีทีมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ประเมินราคาอยู่แค่ ห้า ล้านยูโร แต่เอาจริงๆ ไม่มีทีมอยู่ จะบอกว่าค่าตัวเป็นศูนย์ก็พอจะพูดได้ครับ คนที่ ห้า ครับฮาเมส โรดริเกซนักเตะที่โด่งดังขึ้นมาตอนฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิลด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมถึงขั้นคว้ารางวัลดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยซื้อตัวเขามาจากโมนาโกด้วยราคา หกสิบสาม ล้านปอนด์แต่การมาอยู่กับราชันชุดขาว มันไม่เหมือนกับความฝันครับ ฟอร์มการเล่นมันไม่เปรี้ยงป้างเหมือนที่ควรจะเป็น ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวหลักกับทีมได้ จนถูกปล่อยให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไป สอง ซีซั่นในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า แต่เสือใต้กลับไม่ซื้อขาดครับ ปล่อยตัวกลับมาและก็ไม่ถูกใช้งาน สุดท้ายปี สองพันยี่สิบ เขาย้ายไปเอเวอร์ตันแบบไม่มีค่าตัว แต่ก็อยู่ได้แค่ซีซั่นเดียวแล้วย้ายไปอยู่กาตาร์กับอันรายาน ก่อนจะย้ายไปโอลิมเปียกอสในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ปัจจุบันก็ถูกยกเลิกสัญญาไปแล้วนะครับ ค่าตัวประเมินเขาที่เคยพีคเนี่ยสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโร แต่ตอนนี้เหลือแค่ เก้า ล้านยูโรเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีสโมสรแล้ว ใครอยากได้ก็จับตัวเซ็นสัญญาฟรีๆได้เลย คนที่ หก ครับ ฟิลิเป้ คูตินโญ่ playmaker ที่เคยโด่งดังถึงขั้นถูกยกให้ว่าเป็นนักเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลเป็นขุนพลเบอร์หนึ่งของเจอร์เก้นคล็อปหากเขาไม่ย้ายทีมยังไงก็เป็นตัวหลักแน่นอน ตอนนั้นตอนที่ฟอร์มเขายอดเยี่ยม เขาเลือกที่จะย้ายทีม โดยบอกว่าการไปเล่นให้กับบาร์เซโลนามันคือความฝัน ค่าตัวตอนนั้นเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์และจะพุ่งสูงได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ในอนาคต แต่การย้ายครั้งนั้นมันเป็นความผิดพลาด เขาไม่ใช่คนสำคัญที่บาร์ซ่า เหมือนตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลแฟนบอลก็รุมโห่เพราะย้ายมาแพง แต่ทำผลงานห่วย แต่ด้วยค่าเหนื่อยที่เขาได้รับกับการเป็นแชมป์ลาลิก้าทำให้เขาถูกประเมินค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ปัจจุบันเขาอยู่กับแอสตันวิลล่าย้ายมาด้วยค่าตัวที่เชื่อกันว่าอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น ค่าตัวประเมินตอนนี้นะครับอยู่ที่ สิบสี่ ล้านยูโร คนที่ เจ็ด ครับ เอเดน อาซา เพลย์เมเกอร์ของเรอัลมาดริดโด่งดังขึ้นมาจากการพาเรอัลคว้าแชมป์นะครับและย้ายมาอยู่กับเชลซีทำผลงานยอดเยี่ยมพาสิงห์บลูนั้นคว้าแชมป์มากมายครับจนเป็นตำนานของทีมแน่ๆหากว่าเขาเลือกจะอยู่กับทีมไปจนเลิกแต่ตอนที่เขากำลังพีคนั่นเองครับแม้แต่ทีมที่มีเงินมหาศาลก็รั้งเขาไว้ไม่ได้เขาย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโรและสามารถเพิ่มได้ถึง หนึ่งร้อย สี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านยูโรตามผลงาน ขณะที่มีรายงานว่าเขารับค่าเหนื่อยสูงถึง สี่แสน ยูโรต่อสัปดาห์เลยทีเดียว วันที่เขาเปิดตัวเนี่ยมีคนมารอในสนามถึง ห้าหมื่น คน แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ เขาบาดเจ็บซ้ำซาก ร่างกายอ้วนขึ้นเหมือนคนไม่คุมน้ำหนัก ฟอร์มการเล่นก็ย่ำแย่ แทบทำประตูไม่ได้เลยในแต่ละซีซั่น จนเหลือเชื่อว่าผลงานที่ผ่านๆมากับเชลซี และทีมชาติเบลเยียม จนคว้ารางวัลส่วนตัวมาเป็นกอบเป็นกำนั้น เหมือนแค่ความฝันเท่านั้นครับ เหมือนกับเรอัลมาดริดซื้อนักเตะมาผิดคน ซีซั่นนี้ได้ลงเล่นแค่ เก้า เกมในทุกรายการ ตอนที่พีคๆกับเชลซีเนี่ยค่าตัวประเมินเขาสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แต่ตอนนี้ ห้า ยูโรยืนพื้น จะมีคนซื้อหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยครับ คนที่ แปด ครับ เดเล่ อัลลี่ อดีตดาวรุ่งอนาคตไกล ที่ใครๆก็เชื่อว่าเขาคืออนาคตของชาติ หากยังพีคอยู่ผมบอกได้เลย จูดเบลลิงแฮมไม่ได้เกิด ตอนนี้นะครับเขาเล่นอยู่ที่ที่ที่ไหนแล้วนะ ยังเล่นอยู่ปะอ๋อ อยู่กับเบซิกตัสนั่นแหละครับ แต่โดนตัดหางปล่อยวัดไปแล้ว ขนาดเคยหายตัวไปสโมสรตามตัวไม่เจอก็มี ไม่มาซ้อม โทรไปก็ไม่รับ ไม่บอกไม่กล่าว ภาพล่าสุดที่ออกมาคือไปปาร์ตี้แก๊สหัวเราะ สภาพเนี่ยดูเละเทะมาก ไม่เหลือคราบที่เขาเคยรุ่งเรืองกับสเปอร์เลย ช่วงนั้นเขามีค่าตัวประเมินไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่ฟอร์มเริ่มตกลง หลังจากผ่านช่วงดาวรุ่งมา อดีตกุนซืออย่างโจเซ่ มูรินโญ่ก็เคยเตือนแล้วเตือนอีก สุดท้ายก็เป็นอย่างที่มูรินโญ่พูด จนโดนขายให้กับเอเวอร์ตันในราคา สิบ ล้านปอนด์ แต่เอเวอร์ตันก็ไม่ไหว ปล่อยให้กับเบซิกตัสยืม พร้อมกับออปชั่นซื้อขาด โดยที่เบซิกตัสเนี่ยก็ยืนยันแล้วเหมือนกันนะครับว่าไม่ซื้อมึงเอากลับไปเถอะ ตอนนี้เนี่ยค่าตัวของเขาประเมินอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านยูโร ในแบบที่ถ้าอาซาประเมินได้แค่ ห้า ล้าน หมอนี่ก็ไม่น่าถึง สิบเอ็ด ล้านได้เลยนะครับ แต่ก็ด้วยอายุที่แค่ ยี่สิบหก ปีนั่นแหละ หากกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ก็น่าจะพอเล่นให้กับทีมเล็กๆในพรีเมียร์ลีกได้อยู่ครับ หมายถึงถ้ากลับมาได้นะนะ ค่าตัวประเมินนักเตะทั้งหมดที่เรายกมานะครับ เอามาจากเว็บไซต์ transfer market dot com นะครับ เว็บไซต์นี้มีการประเมินค่าตัวนักเตะทั่วโลกเอาไว้แล้ว โดยจะประเมินจากปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเป็นระบบ ซึ่งก็มีสื่อมากมายที่หยิบมาอ้างอิง หากใครสนใจนักเตะคนอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปลองค้นด้วยตัวเองกันได้เลยครับ หรือนึกถึงใครที่มีลักษณะแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ